CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะไม่นำเทคนิคได้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน Line PC ครับกับวิธีการเพิ่มขนาดตัวอักษร Line PC ได้ง่ายครับสำหรับคนที่ใช้งาน Line PC อยู่แล้วพบว่าเอ๊ะตัวขนาดเดิมเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเล็กไปนะครับอยากจะปรับขนาดไซส์ให้ใหญ่ขึ้น หรือมีการเปลี่ยนมอนิเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับมีความละเอียดมากขึ้น ก็ทำให้เรื่องของรายละเอียดตัวอักษรเนี่ยมันเล็กลงใช่ไหมครับเราสามารถปรับให้ใหญ่ขึ้นได้ครับซึ่งง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจอะไรด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการปรับขนาดตัวอักษรใน Line PC ครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคครับวิธีการเพิ่มขนาดตัวอักษรใน Line PC ให้ใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าขนาดตัวอักษร Line PC นะครับเวลาเราอ่านในแชทเนี่ยมันเล็กไปนะครับก็ง่ายๆก็คือกดมาที่ในส่วนของยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับเข้าไปในห้อง Line ก่อนนะครับตัวนี้นะพี่ก๊อฟยกตัวอย่างก็คือนี่นะครับมีขนาดตัวอักษรนะครับ อ่านี่นะครับมันเล็กขนาดนี้นะบางคนบอกเฮ้ยมันมันเล็กไปอ่านไม่ชัดครับพี่ก๊อฟอ่าคราวนี้เรามาดูที่การตั้งค่าครับกดมาที่การตั้งค่าก่อนนะครับจากนั้นนะครับกดมาที่การตั้งค่าอีกทีนึงครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับมาที่หัวข้อแชทครับแชทนะครับแชทนะครับตรงนี้นะกดเข้าไปครับ แล้วก็ที่หัวข้อคำว่าแชทนะครับกำหนดรูปแบบตัวอักษรในห้องแชทนะครับเนี่ยขนาดของมันนะครับเลือกเลยครับเมื่อกี้ระดับกลางนะครับคราวนี้เรามาเลือกใหญ่สุดเลยใหญ่มากนะครับตรงนี้นะครับแล้วเราเลือกเสร็จแล้วเรากดปิดไปเลยครับ นี่นะครับเห็นไหมจากเดิมเมื่อกี้เล็กกว่านี้นะครับคราวนี้ก็ใหญ่ขึ้นแล้วครับทำให้เราสามารถอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับใครที่ใช้งาน Line PC อยู่แล้วรู้สึกว่าขนาดนะครับตัวอักษรในห้องแชทที่เราคุยอยู่นะครับหรือพิมพ์อยู่นะครับอ่านยากนะครับแล้วก็เล็กไปนะครับเราก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้แต่ก่อนจะจากกันไปครับพี่ก๊อฟมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่พี่ก๊อฟใช้เองและอยากแนะนำบอกต่อนะครับก็คือ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับซึ่งต้องบอกว่าโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีนะครับเพราะว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะพกไปเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายครับเข้าห้องน้ำยังพกไปเลยนะครับมีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสกปรกมากกว่าโถส้วมถึงสิบเท่านะครับเราจึงจะต้องเป็นต้องมีหาน้ำยาทำความสะอาดที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างชั้นดีนะครับปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้ก็คือ CLEAN ตอบโจทย์เลยเพราะนอกจากทำความสะอาดแล้วยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้นะครับทำให้ทำความสะอาดชั้นลึกเลยนะครับมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆนะครับต่อมาก็คือความสะดวกครับสะดวกก็คือเป็นขวดขนาดเล็กพกพาง่ายมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แถมในชุดนะครับวิธีการใช้งานก็แค่ฉีดลงไปในผ้าครับ อย่างเงี้ยฉีดลงไปนะครับแล้วเราก็นำมาเช็ด อย่าไปฉีดลงไปในตัวอุปกรณ์นะให้ฉีดบนผ้าและนำมาเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับเช็ดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทำความสะอาดนะครับหรืออย่างเช่นในการก็คือตัวนี้ Apple Watch นะครับอย่างนี้เราก็เช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับสะดวกกันในการใช้งานครับพกพาง่ายน้ำหนักเบาด้วยนะครับและสิ่งสำคัญจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับปลอดภัยยังไงเพราะตัวนี้ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ เก้าสิบ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายหรือเด็กนะครับ อันนี้เราบางครั้งเนี่ยเราจะให้สมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตให้คุณลูกเล่นนะครับเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับนำตัว CLEAN เนี่ยไปเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับ และไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นนะครับ บางคนเนี่ยเวลาใช้งานสารสกัดธรรมชาติแล้วจะพบว่ามีกลิ่นที่อาจจะรุนแรงนะครับ ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกถึง สี่ กลิ่นด้วยกัน เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์กลิ่นตัวดอกไม้นะครับ กลิ่นซากุระ และก็กลิ่น cool water นะครับ เราเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับ พี่ก๊อฟใช้เองแล้วมั่นใจว่าดีจริงนะครับ พี่ก๊อฟเลยนำมาจัดจำหน่ายผ่านแฟนเพจ Catch five นะครับ แล้วก็ Catch five Shop ใน Shopee นะครับ สามารถไปกด Link ดูด้านล่างได้ครับ ก็ทุกคำสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการร่วมสนับสนุนช่องของเรานะครับ ในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ อยากขอกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks นะครับ และกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ